ไม่ต้องอยู่ไกลเลขอยู่ที่นี่เลยครับ
ฝันว่ายังไงนะคะพี่ช่าง
ฝันว่าปู่ไปตามที่บ้าน ให้มาดูเตรียมงานวันที่จะ ครบรอบ ครับครบรอบ1 ปี อาจจะเป็นครบรอบวันที่1แล้วก็ให้มาดูเลข25นี่
อ๋อปู่ไปตามที่บ้าน
ตามที่บ้าน
ค่ะไม่ต้องไปเอาที่ไหน
มาเอาที่ศาลนี่แหละ
มาเอาที่ศาลเลย
ครับเพราะว่างวดที่แล้วงวดปีก่อน รอบ 19งวดนี้พอครบรอบ1
ค่ะ
ปี อาจจะเป็น25อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมเนาะ
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็คือความฝันเนาะ
ครับ เขาฝัน
ฝันที่ปู่ไปตามไปถึงบ้านได้ไม่ต้องไปเอาที่ไหน
ครับให้มาเอาที่นี่
เลขอยู่ที่ศาลเอาที่นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแล้วก็บังเอิญตรงกับแม่ทิพย์ด้วย
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีแหละ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้วันนี้ก็มาตามความฝันงวดที่ผ่านมาไม่ได้ตามเลย
ฝัน
จ้ามัวแต่เดินสายไปทาง
ตามออก ความฝันโค้งสุดท้ายได้68 เฉียดอยู่แต้มหนึ่ง
68
ไม่โกหกหรอกแต้มหนึ่ง
มันออก67เนาะ
ครับ67มันออก67 ก็อ
เออ 67
อกเลขของ ประทิป
อืม
นี่เลขประทิป
งวดก่อนบ่
967
อืม
ครับในงวดของประทิปร่างทรงประทิป
ค่ะ
และของ
อืม
ช่างดัด จากช่างดัด
จ้าช่างดัดก็ถูกอยู่เนาะ
ถูก782ก็ มีโชคหลายคนอยู่
ค่ะแต่ว่าของพี่ช่างไม่ได้ตาม
ผมได้ 68ก็ถือว่าเฉียด
งวดที่ผ่านมา จ้า
นิดนึง
แอดมินไม่ได้ตามเลยเนาะ
ไม่ได้ตามเลย
ค่ะเพราะว่ามัวแต่ติดเดินสายไปทางบุรีรัมย์
ครับ
ไปทางเรือ
ใช่
ค่ะ วันนี้ก็มาตามใหม่นะคะมาตามใหม่
ก็ มาตามใหม่ก็ช่วงนี้ก็ มีแต่เลขศาลปู่เพราะว่าจะเป็นวันครบรอบ1 ปี
อืม ค่ะ
รอบ1 ปีศาลองค์ดำ ครับ ก็จะเป็นงานวันที่27จะมีเส้นไหว้กัน นิดนึง แล้วก็อาจารย์ดัดก็จะลงเลข ครับ
อ๋อจะลงวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ลงวันนั้นเลย ครับแล้วก็มี
อืม
ก็คือ ได้บอกไปคลิปเมื่อวานก็คือแบบ คือครบรอบ1 ปีของปู่องค์ดำก็วันที่27 สิงหา66เราก็จะเล่าเรื่องราวว่าช่วง1 ปีที่ผ่านมาศาลปู่องค์ดำได้ ประสบความสำเร็จ ลุกหน้าไปถึงไหนเนาะ
จ้ะ
จากตรงนี้ที่เป็นศาลเล็กๆจากนี้ที่เป็นสระ นี่ก็เป็นฐานขึ้น ครับ ก็ถือว่าในรอบ1 ปีอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณ FC และขอบคุณช่อง YouTube ทุกท่านที่มาร่วมถ่ายทำ ขอบคุณอาจารย์ที่มาทำพิธีขอเลขเด็ด ขอบคุณอาจารย์แมวขอบคุณอาจารย์เด็ดขอบคุณ ร่างทรงต่างๆที่ไม่ได้ชื่อมาเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกช่องที่มา ร่วมสร้างปู่ดำงวดวันที่ ไอ้27เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่มาร่วมสร้างระยะเวลาปีหนึ่ง แต่ระยะเวลาปีหนึ่ง ปู่ดำก็ถือว่าให้หวย 80-90% ในการถูกเพราะว่าจากที่พวงมาลัย5พวง ตัวนี้เล็กๆตัวนี้เยอะ
เป็นเยอะเลยเนาะ
ครับ จัดงาน <coughs> ในเนี้ย5ครั้งในรอบปีหนึ่งก็คือแห่มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ร่าง รถแห่อีกครั้งหนึ่ง
หนัง
หนังอีก3ก็เท่ากับ คือเปิดแม่ภูมิธรณีครั้งหนึ่ง แห่มาครั้งหนึ่ง แก้บนครั้งหนึ่ง เปิดธรณีครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดสร้างฐานอีกครั้งหนึ่งก็ทั้งหมดเป็น5เนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นมวยก็เป็นแชมป์5สมัยแหละเป็นแชมป์5แชมป์ในปีหนึ่ง ครับ ก็เลยว่า งวดนี้ก็มีจะทำพิธีวันที่27แหละ ครับแต่ถ้าชอบเลขงวดนี้เนาะ ว่าเลขมาที่องศาครับผมชอบงวดนี้เป็นเลขเกี่ยวกับศาลเพราะว่ามันครบรอบปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เลขออก91ตอนที่วันครบรอบ91แต่ถ้างวดนี้ผมชอบ25
วันนี้ชอบ25
20 25 26มีแค่นี้
20 25 26
ครับ20 25 26ครับ แล้วก็ วันนี้ถ้าทำเสร็จก็นี่จะเป็นองค์ประมาณนี้แหละ ครับก็ถือว่า ถ้า FC ท่านใดที่จะมาร่วม อะไรนะเขาเรียกสินน้ำใจที่จะมาซื้อของเซ่นไหว้วันที่27อ่ะ
ที่ ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ 0981215015 ว่าวันที่27เป็นวันครบรอบ ปู่ดำใน1ปีครบรอบ1ปี มีเรื่องราวดีๆมีมิตรภาพด้วยเก่ากันทั้งยูทูบเบอร์และ FC ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาและได้สร้างสิ่งกราบไหว้ด้วยกัน
ค่ะแล้วพี่ช่างได้เขียนไว้หรือเปล่าเนาะค่ะ
ไม่ได้เขียน ก็คือเดี๋ยว
FC จะจำได้บ่เนาะบัดนี้
จำได้
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้
เขียนใส่กันบ่
ครับอันนี้ของ อันนี้ตรงกันเมื่อคืนโดยที่ไม่ได้รู้มาก่อน
อืม
เพราะผมออกคลิปไปแล้วนี่ครับนี่เลขตั้งทรง
ค่ะ
อาทิตย์เนาะ เมื่อคืนเข้าทรง7ตรง5แต่ผมปล่อยก่อนแล้วก็คือ เลขสารเนี่ยชอบเลขสารวงกลม
อืมมันตรงกัน
ตรงกันครับ เพราะว่างวดนี้ ถ้าใครมาเข้าร่างทรงปู่ดำก่อนเพราะว่าโอกาสถูกมีเยอะ
อืม
ครับ นี่ครับ20 25 26แล้วก็725นี่เป็นเลขร่างเป็นเลขทรง สื่อผ่านร่างปู่เมื่อคืนถ่ายดูดีๆ เกิดเงาพึบสีดำแล้วก็ภาพที่ถ่ายมาเป็นสีดำกำลังถ่ายทำพิธีอยู่
อืม ค่ะ
ครับก็คือว่าเลขนี้ ผมว่าปู่เอ็นดู เพราะว่าจะเป็นงานรอบๆแล้ว เหมือนงวดที่แล้วที่เข้าทั้งบนทั้งล่างวันนี้ก็น่าจะได้อีก
ค่ะ
ครับ FC ก็ไว้ อันนี้เป็นเลขผมนะเลขในใจ
จ้ะเลขในใจเลขที่ชอบ
เลขที่ชอบก็คือนี่แหละเลขในใจ
เลขศาลเนาะ
เลข3ด้วย25
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลขร่างทรงแม่ทิพย์ก็ตัดเองตัดนี่ครับ
อืม ค่ะอารมณ์ค่ะพี่
ครับ
ค่ะโชว์ตัวเลขนานไม่ได้เด้อนะคะ FC เนาะ เดี๋ยวช่องจะปลิว
<laughs> เอาแคปไว้เดี๋ยวก็จะปิดกดเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ ก็ ฝากให้ FC เอาเลขนี้ไปเสี่ยงทาย ครบรอบ1ปีปู่องค์ดำ ว่าภายใน1ปีนั้นเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ได้ศาลขยับใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีถมดิน มีทำฐานแล้วก็จะทำปูประมาณ เนี้ยกายมนุษย์ ก็จะเสร็จเดือนพฤศจิกา
นั่นรูปกายมนุษย์ใช่ไหมคะนู่นน่ะ
ครับกายมนุษย์ ก็จะเป็นการแห่มา2 กิโลทำพิธีมาบวงสรวงตัวนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำกายมนุษย์เลยยังไม่ทำเปิดภูมิอันนี้ยังไม่ได้เปิดภูมิจริงนะ
ค่ะ
อยากได้กายมนุษย์มาก่อนแล้วก็อาจจะมีอาจารย์อะไรมาเปิดภูมิอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เปิดภูมิจริงๆ <laughs> ครับ
รอให้เสร็จก่อนเนาะ
รอเสร็จจริงๆแล้วจะเปิดภูมิทีเดียว ครับ ก็ฝากช่อง คนที่มาดูคลิปตอนนี้ก็ของมณี channel เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ผมทรัพย์พญานาคครับก็ให้เอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเผื่อท่านจะมีโชค ได้ร่วมบุญด้วยกัน ครับ
มีฝันเกี่ยวบ้างไหมว่างวดนี้
ก็ฝันได้25เลยครับ
ฝันว่าจากไหนเราขอฝันนิดหนึ่ง
ฝันว่าปู่ให้ไปหา
ปูให้ไปหา
ครับหาที่บ้านว่าใกล้ใกล้งานแล้วครับ
ปูคุยว่าอะไรบ้างปูไปหา
ก็คือ เหมือนท่านไปหาแล้วก็ผมก็เดินมาตามปู่นี่แหละครับ
อืม
ครับ แล้วว่าให้ว่าเลขเนี่ยอยู่ที่ศาลไม่ได้อยู่ที่ไหน
อ๋อ
ผมก็เลยนึกถึงวันว่าหวย9119รอบที่ปีที่เราเริ่มสร้างออกไปแล้ว มันก็เหลือ25อยู่เลข1ครับ
ท่านบอกว่าเลขอยู่ที่ศาลไม่ต้องไปหาที่ไหน
ใช่ แล้วก็ร่างทรงก็มาเข้าได้25พอดีกับเลข
เลข ที่ศาลอีก
ใช่นี่ครับคือผมไม่ใช่ร่างทรงก็คือผมก็อยู่แบบมันเป็นพ่อจ้ำในสถานที่นี้คอยดูร่างทรงคอยดูอะไร ถ้าเปรียบไปก็คล้ายๆพิทักษ์เนาะ
จ้ะ
อยู่ในตำหนักคอยปัดกวาดแล้วก็คอยดูร่างทรง
คือคอยเฝ้าคอยดูแลนะ
ค่ะ
คอยอยู่ดูแล ครับอันนี้ก็คือเป็นเลขฝันที่เกี่ยวกับปู่แล้วก็เป็นเลขในใจด้วย
ท่านก็ลองเปิดใจดูซิว่าใครร่างทรงคือเราไม่ได้ใครจะมาเข้าทรงก็ได้ใช่ไหมที่นี่
ที่ตรงนี้คือเปิดสระใครจะมาร่างทรงก็ได้แต่งวดหนึ่งก็จะมาประมาณ3ร่างไม่เกิน3ร่าง
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็2ร่างก็ดีเพราะว่าจะได้บนกลาง ครับ
คือมาสามารถมาเข้าทรงได้แต่
ตรงได้
ขอ คุยกันนิดนึงก็พอ
ครับครับ
สอบถามสถานที่แล้วเผื่อจะมีอะไรช่วยได้บ้างเนาะ
ครับเกิดว่า FC ท่านใดอยากได้ร่างทรงท่านไหนมาลงก็ อาจจะให้ช่อง YouTube ติดต่อมาแล้วก็ให้สินน้ำใจเป็นค่าน้ำมันรถ มาเป็นร่างทรงที่นี่ก็ได้ ผมจะอำนวยความสะดวกให้
ค่ะ
ครับ เพราะว่าคือ 80-90% อ่ะปู่ดำให้แม่น เพราะว่างั้นไม่มีงานใหญ่5 ครั้งที่จัดมาฮะงานใหญ่ๆ5 ครั้งเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นมวยก็ถือว่าได้แชมป์5 เส้นอ่ะในปีหนึ่ง
คือไม่มีข้อห้ามในการเข้าทรงใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
ใครมีเซนส์ยังไงก็
ถ้ามีเซนส์เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
แต่ปู่จะให้เองบางทีปู่ท่านให้แต่บางทีร่างทรงบางท่านอาจจะบุญบารมีบุญที่ไปจับเลขในมือท่านมาไม่ได้ ก็อาจจะยังไม่ได้ อาจจะมาวันหลังมาอีกอาจจะได้ ครับอยู่ที่คือปู่ท่านมีของดีแล้วนะให้ แต่ว่าอยู่ที่บุญร่างทรงว่ามือท่านที่จะไปจับเลขนั้นมาได้ไหม